ทำไมฉันไม่รู้สึกเลยว่าพระเจ้ารักฉัน
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 19 กุมภาพันธ์ ความรักของพระเจ้าสำแดงเป็นการกระทำให้คุณแล้ว โรมบทที่ 8 ข้อ 32 พระองค์ผู้ไม่ทรงหวงพระบุตรของพระองค์เอง แต่ประทานพระบุตรนั้นเพื่อเราทุกคน ถ้าเช่นนั้น พระองค์จะไม่ประทานสิ่งสารพัดให้เราด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ
เมื่อเรากำลังเผชิญความทุกข์ยาก เรามักถามตัวเองว่า พระเจ้ารักฉันจริงๆหรือ ทำไมฉันไม่รู้สึกเลยว่าพระเจ้ารักฉัน เมื่อเกิดความคิดแบบนี้ นั่นเป็นเวลาที่เราต้องจดจ้องไปที่กางเขน เพราะความรักของพระเจ้าที่ทรงรักคุณนั้นสำแดงออกเป็นการกระทำแล้วที่ไม้กางเขน พระเจ้าทรงมอบพระบุตรของพระองค์ที่มาทนทุกข์และสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อคุณ พระเยซูคริสต์ทรงถูกทิ่มแทงเป็นรอยบาดแผล บาดแผลเหล่านั้นพระองค์ทนทุกข์เพื่อคุณ ที่ศีรษะของพระองค์ถูกทิ่มแทงด้วยมงกุฎหนาม มือทั้งสองข้างและเท้าทั้งสองข้างของพระองค์ถูกตะปูตอกทะลุ และที่สีข้างและหัวใจของพระองค์ถูกแทงด้วยทวนของทหารโรมันพระเยซูต้องถูกสวมมงกุฎหนามที่ทิ่มแทงศีรษะของพระองค์ เพื่อให้คุณสามารถได้รับจิตสำนึกที่ปราศจากความกลัว การรู้สึกฟ้องผิด ความหดหู่ซึมเศร้า ความกังวล กระวนกระวาย และความเครียดในเรื่องต่างๆ เมื่อพระเยซูยื่นมือออกให้สาวก เห็นรอยตะปูที่มือทั้งสองข้างของพระองค์ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ 20 ข้อ 19 ถึง 20 พระองค์ต้องการให้พวกเขารู้ว่า สันติสุขพบได้ในพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระองค์ มองดูรอยตะปูที่มือของพระองค์ ยิ่งคุณมองดูการงานที่สำเร็จแล้วของพระองค์ที่นำการอภัยอย่างสมบูรณ์แก่ความบาปผิดทั้งหมดของคุณ จิตสำนึกของคุณจะยิ่งมีสันติสุขและได้รับการหยุดพัก เท้าทั้งสองข้างของพระเยซูนำพระองค์ไปยังที่ซึ่งมีความขาดแคลน ความเจ็บป่วย การถูกปฏิเสธ การกล่าวโทษ และแม้กระทั่งความตาย เท้าทั้งสองข้างของพระองค์นั้นถูกตอกด้วยตะปูเพื่อให้ตัวคุณเองจะได้ไม่ต้องไปอยู่ที่นั่น พระองค์ทรงช่วยให้คุณรอดจากสิ่งที่คุณสมควรรับโทษ และทนทุกข์ทรมานกับโทษทัณฑ์ เลือดและน้ำไหลออกมาจากสีข้างของพระเยซู เมื่อถูกทวนของทหารแทง ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ 19 ข้อ 34 วิทยาศาสตร์การแพทย์อธิบายว่า สภาพเช่นนี้หมายถึง หัวใจของพระองค์ฉีกขาด พระเยซูทรงตายในขณะที่หัวใจของพระองค์แตกสลาย เพื่อให้หัวใจของคุณเต็มด้วยสันติสุขและความชื่นชมยินดี เช่นเดียวกับเอวาที่ถูกสร้างออกมาจากสีข้างของอาดัมเมื่ออาดัมนอนหลับ เจ้าสาวของพระเยซูคือคริสตจักรก็ออกมาจากสีข้างของพระเยซูคริสต์ซึ่งถูกแทงและสิ้นพระชนม์ถ้าพระองค์ตายเพื่อให้คุณเป็นเจ้าสาวที่ปราศจากตำหนิ พระองค์ก็จะทรงดูแลชีวิตของคุณในวันนี้เช่นกัน รอยบาดแผลที่ถูกทิ่มแทงทั้งหมดบนร่างกายของพระองค์จะคงอยู่ตลอดไปเป็นนิจ เป็นเครื่องหมายแสดงถึงความรักนิรันดร์และความปรารถนาดีของพระองค์ที่มีต่อคุณ ดังนั้นเมื่อพระเจ้าไม่ห่วงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ แต่ทรงมอบพระบุตรนั้นเพื่อคุณ พระองค์จะไม่ทรงมอบทุกสิ่งอย่างให้แก่คุณอย่างไม่คิดมูลค่าในสิ่งอื่นๆได้อย่างไร
ความรักของพระเจ้าที่มีต่อคุณถูกสำแดงเป็นการกระทำแล้วที่ไม้กางเขน
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระเจ้าที่สำแดงออกมาเป็นการกระทำเรียบร้อยแล้วที่ไม้กางเขน เพราะการงานของพระเยซู ลูกจึงไม่ต้องเจ็บป่วย ขาดแคลน ทุกโศก ฟ้องผิด กระวนกระวาย หดหู่ ซึมเศร้าอีกต่อไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน